สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับน้องๆนะครับนิสิตใหม่นะครับปีการศึกษา 2565 นะครับเข้าสู่คณะพยาบาลศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเรานะครับ ก็สำหรับพี่นะครับชื่อ พี่โจพินโยเจริญสุขนะครับ ก็ปัจจุบันเป็นนิสิตชั้นปีที่2นะครับสาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ จะมาเล่าให้น้องๆฟังนะครับว่าหลักสูตรของที่นี่นะครับเป็นหลักสูตรที่ดีมากเลยนะครับ โดยเฉพาะในระดับมหาบัณฑิต แล้วก็ดุษฎีบัณฑิตนะครับ ซึ่งในระดับมหาบัณฑิตของเรานั้นก็จะมีอยู่ 4 หลักสูตรนะครับ ที่น้องๆเข้ามาเรียนกันครับ ก็จะมีสาขาเด็กนะครับ สาขาบริหารทางการพยาบาล สาขาจิตเวชและสุขภาพจิต และสาขาที่พี่เรียนนะครับ สาขาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุนะครับ และก็จะมีสาขาระดับดุษฎีบัณฑิตนะครับ หรือระดับปริญญาเอกนะครับ ซึ่งเป็นหลักสูตรนานาชาติ หรือว่า International Program นะครับ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ดีมากๆนะครับ ซึ่ง เมื่อน้องๆได้เข้ามาเรียนนะครับน้องๆก็จะได้รับความรู้ทั้งทางด้านวิชาการ ด้านวิจัย แล้วก็ทางด้านนวัตกรรมนะครับ ที่มีคณาจารย์นะครับ ที่มีความเก่งมากๆนะครับ ในด้านต่างๆ เหล่านี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ ในส่วนของกิจกรรมของคณะเรานะครับ นอกจากการเรียนแล้วนะครับ ของเรายังมีกิจกรรมที่มากมายเลยนะครับ นอกหลักสูตรในการเรียน เช่น ในปีที่ผ่านมานะครับ ที่รุ่นพี่หรือว่ารุ่นของพี่เรียนอยู่นะครับ ก็จะมีกิจกรรม อย่างเช่น กิจกรรมพัฒนาภาษาอังกฤษนะครับ กิจกรรมการใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับ การเสริมสร้างศักยภาพการตีพิมพ์บทความวิจัยนะครับ ในระดับชาติและนานาชาตินะครับ มีกิจกรรมสืบสานศิลป์วัฒนธรรมไทยนะครับ นอกจากนี้เราก็ยังร่วมกิจกรรมปัจฉิมนิเทศ แล้วก็แสดงความยินดีกับพี่ๆมหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมเสริมสร้าง from personal to charisma นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมธรรมะเพื่อพัฒนาจิตใจนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็จะมีกิจกรรมเสริมสร้างภาวะผู้นำแล้วก็เนี่ยนะครับกิจกรรมของน้องๆนะครับปฐมนิเทศต้อนรับนิสิตใหม่นะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมไหว้ครูนะครับ ซึ่งในแต่ละปีนะครับก็จะมีกิจกรรมประมาณนี้นะครับ ที่น้องๆจะได้เข้าร่วมนะครับ นอกเหนือจากการเรียนของน้องๆเองนะครับ ต่อมาระบบ support ของคณะนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือของพี่ ปีที่ผ่านมาปี 64 เราเรียนออนไลน์ หมดเลยนะครับ เกือบ 100%นะครับยกเว้นวิชาปฏิบัตินะครับ ปฏิบัติการพยาบาลเราก็จะได้ขึ้นตึกนะครับ ก็ระบบ support ของคณะนะครับของคณะเราก็จะมีห้องสมุดของคณะนะครับ อยู่ที่อาคารเฉลิมราชกุมารี หรือว่าจามจุรีชั้น 10 นะครับ ซึ่งพี่คิดว่าในปี 65 นี้เนาะน่าจะสามารถเข้าใช้บริการได้แล้วนะครับ นอกจากนี้ทางคณะก็จะมีระบบ support มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมห้องเรียนนะครับ หรือว่าห้องดนตรีไทย นะครับ ที่สามารถให้น้องๆเข้าไปใช้บริการได้เลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีของมหาวิทยาลัยนะครับ ในส่วนของมหาวิทยาลัยนะครับ ของเราจุฬาเราก็ยังมีระบบ IT Wi-Fi ที่สามารถเข้าได้ฟรีนะครับ หรือว่าระบบOffice 365 นะครับ ซึ่งเป็น แหล่งสนับสนุนที่ดีมากๆนะครับในการเรียนของเรานะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีหอสมุดกลางครับที่น้องๆสามารถเข้าไปใช้บริการได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีใครที่ชอบออกกำลังกายนะครับ ก็จะมี CU Sport Complex นะครับน้องๆก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้ฟรีเลยนะครับ นอกจากนี้การเดินทางในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเรานะครับ เราก็จะมีรถ CU Shuttle Bus นะครับ หรือว่ารถป๊อปรถสีชมพูนะครับ เดี๋ยวน้องก็จะได้เห็นเนาะก็จะเดินทางได้ฟรีเลยนะครับในจุฬาของเรานะครับ ไม่ว่าน้องๆจะไปคณะไหนก็สามารถขึ้นได้ฟรีนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมี Health Service Center นะครับ เมื่อน้องๆไม่สบายอะไรก็จะสามารถเข้าศูนย์ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อดูแลสุขภาพต่อไปครับ ต่อไปสำหรับทำเลที่ตั้งความสะดวกนะครับ ก็คณะพยาบาลศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเรานะครับ ก็ตั้งอยู่ที่อาคารบรมราชชนนีศรีสัตพัฒน์นะครับ ก็จะอยู่การเดินทางนะครับง่ายๆเลยนะครับน้องๆก็จะอยู่ที่ถ้าสมมุติใครเดินทางผ่านเส้นถนนพญาไทนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ที่ซอยจุฬา 12 นะครับ ซึ่งก็จะติดในส่วนของมาบุญครองนั่นเองนะครับ ก็คือเข้ามานะครับ หรือว่าใครที่เดินทางผ่าน BTS นะครับ ก็สามารถลงได้ที่สนามกีฬาแห่งชาติ แล้วก็เดินเข้าคณะได้เลยนะครับ ซึ่งคณะของเราก็จะอยู่ในส่วนที่ใกล้ ๆ กับสนามศุภชลาศัยนะครับ น้องๆก็สามารถเดินทางได้สะดวกครับทำเลที่ตั้งเดินทางได้สะดวกมากเลยที่สำคัญก็คือเราอยู่ใกล้แหล่ง shopping mall center ต่างๆ มากมายเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นสยาม สยามพารากอนสยามดิสสยามเซ็นเตอร์สามย่านมิตรทาวน์นะครับ หรือว่าสวนหลวง ต่างๆนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับนะครับน้องๆเข้าสู่รั้วคณะพยาบาลศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเรานะครับ ถ้าน้องๆมีปัญหาหรือมีอะไรก็จะสามารถสอบถามรุ่นพี่ได้เลยนะครับ หรือว่าสอบถามคณาจารย์ได้ พี่ๆคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ของคณะพยาบาลศาสตร์ของเราน่ารักและเป็นกันเองนะครับ น้องๆสามารถเข้าถึงได้ง่ายเลย มีปัญหาอะไรก็สามารถปรึกษาได้เลยนะครับ ก็ขอให้น้องๆนะครับมีความสุขนะครับในการเข้ามาเรียนคณะพยาบาลศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเรานะครับ ก็เจอพี่ๆคณาจารย์เจ้าหน้าที่ก็สามารถทักทายได้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรให้ช่วยเหลือก็สามารถแจ้งได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ ไว้เจอกัน onsite ครับน้องๆสวัสดีครับ